ท่านผู้ชมครับเศษวัสดุเหลือใช้อย่างเถ้าแกลบและเศษพลาสติก จากโรงงานผลิตรองเท้าถูกนำกลับมาใช้ใหม่ ให้เกิดประโยชน์อีกครั้งเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสิ่งนั้นๆส่วนจะนำไปทำอะไรตามไปชมกันเลยครับ
ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีแห่งนี้ล่ะครับอาจารย์ที่จะตอบโจทย์ให้กับเราได้ว่าเขานำเศษวัสดุอย่างเถ้าแกลบและเศษพลาสติกไปทำอะไรได้บ้าง
เพราะว่าเราอยู่ทางด้านโยธาเนี่ยเราก็จะหา วัสดุอะไรก็ได้ที่จะมา ช่วยลดนะครับการใช้พลังงานในอาคาร ซึ่งบล็อกทั่วไป หรือว่ารวมทั้งอิฐมอญเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 90% นะครับของตลาด แต่ว่าอิฐมวลเบาปัจจุบันที่ 10% แล้วก็แนวโน้มของอิฐมวลเบามันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆ ตามกระแสของการประหยัดพลังงาน เราคิดว่า ทำไงเราจะผสม2อย่างเนี่ย ให้มันรวมมาเป็นอย่างเดียวกัน โดยเอาข้อดีของทั้งอิฐบล็อก แล้วก็อิฐมวลเบาครับ ข้อดีก็คือ ความแข็งแรงนะครับก็ได้อิฐบล็อก แล้วก็น้ำหนักนะครับหรือการเป็นฉนวนความร้อนเนี่ยก็คือได้เอาอิฐมวลเบามา ครับและที่สำคัญก็คือต้องประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ใช่มีต้นทุนที่แพงเหมือนกับอิฐมวลเบา
เมื่อได้โจทย์ที่ว่าจะทำยังไงให้อิฐที่มีความแข็งแรงแล้วมีน้ำหนักเบาและที่สำคัญต้องมีต้นทุนที่ไม่สูงเกินไปอาจารย์และทีมงานจึงได้มองหาวัสดุชนิดอื่นๆที่สามารถใช้ทดแทนการใช้วัตถุดิบอย่างปูนซีเมนต์สุดท้ายก็มาลงตัวที่เถ้าแกลบและเศษพลาสติกเหลือทิ้งจากโรงงานผลิตรองเท้านี่เอง
สำหรับส่วนผสมของ Green Block นะครับก็แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับส่วนแรกก็คือส่วนของวัสดุเชื่อมประสาน ก็ประกอบไปด้วยปูนซีเมนต์พอร์ตแลนด์ประเภทที่1นะครับ2เนี่ยก็คือในส่วนของเถ้าแกลบที่เราได้จากโรงไฟฟ้าชีวมวล หรือว่าเป็นจากโรงสีอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งในส่วนของเถ้าแกลบนี้เองครับที่ทางเราจะใช้ในการลดต้นทุน หรือว่าลดปริมาณของปูนซีเมนต์ลง ในส่วนที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็นมวลรวมนะครับก็ได้มาจาก อันแรกนะครับก็คือในส่วนของหินฝุ่น2เนี่ยก็คือเป็นในเรื่องของเศษพลาสติก EVA ที่เราได้มาจากโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์ประเภทพลาสติก และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือในส่วนของน้ำเนี่ยเรานำทั้ง3ส่วนนี้มาผสมให้เข้ากัน นะด้วยเครื่องผสม คอนกรีตนะครับหลังจากนั้นแล้วก็พอผสมเข้ากันได้นั้นเนี่ย แล้วก็นำไปอัดขึ้นรูปด้วย เครื่อง ไฮดรอลิกนะครับ ก็จะได้มา เป็นบล็อกขึ้นมา แล้วก็เอาไป ผึ่งให้แห้งในอากาศนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับอิฐบล็อกสีเขียวหรือ EVA Green Block อิฐบล็อกที่ควบรวมเอาคุณสมบัติที่ดีของอิฐบล็อกทั่วไปกับอิฐมวลเบาเข้าไว้ด้วยกันแล้วที่สำคัญยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับของที่เหลือทิ้งประหยัดพลังงานได้อีกด้วยนะครับ แต่คุณสมบัติแค่นี้ยังไม่พอครับยังไม่พอเพราะจากการทดลองทิ้ง EVA Green Block เทียบกับอิฐทั้งสองอย่างที่มีความสูง 2-3 เมตรปรากฏว่า EVA Green Block ไม่สะทกสะท้านเลยล่ะครับ ของเขาดีจุงเบยเฮ้ยของเขาแข็งแรงทนทานจริงๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม
การพัฒนาคอนกรีตบล็อกเขียวขึ้นมา ก็เพื่อให้ผู้บริโภคได้มีทางเลือกใหม่ในการเลือกใช้วัสดุก่อสร้างที่ประหยัดพลังงาน และที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.